เจ เค โน สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินทำเลดีๆนะคะ แปลงนี้สไตล์บ้านสวนบรรยากาศดีค่ะ ดูวิวด้านหน้านะคะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินเจ้าของขายเอง บ้านสองชั้นบนพื้นที่นี้พร้อมอยู่ได้เลยนะคะทุกท่าน อาจจะต้องปรับเปลี่ยนบ้าง แต่ก็ถ้าอยู่อาศัยแบบนี้ก็อยู่ได้นะคะ อาจจะตกแต่งเพิ่มเติมเล็กน้อยค่ะ วิวโอบล้อมด้วยทุ่งนานะคะ มีทุ่งนาด้วยแต่ไม่ไกลความเจริญนะคะ บ้านสวนบรรยากาศดีๆที่ปทุมธานีค่ะ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาพร้อมบ้านสองชั้นหนึ่งหลังเจ้าของขายเอง ราคาแปลงนี้เหมาแปลงราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนบาทค่ะ แถวแยกนพวงศ์ลาดหลุมแก้ว คลองลาดช้าง ท่าไม้นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบๆค่ะ พื้นที่กว้างๆนะคะ มีศาลานั่งเล่นด้วย มีพื้นที่เหลือๆ เยอะมากทุกท่าน สนใจนะคะ สามารถสอบถามและนัดชมพื้นที่แปลงจริงได้เลยนะคะ ติดต่อโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปหรือจะแอดไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปก็ได้นะคะ เพื่อคุยรายละเอียดเพื่อนัดเข้าชมแปลงจริงและตรวจสอบเอกสารค่ะ สำหรับในวันนี้ JK โน ขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์ไว้ทักทายกัน หรือว่าฝากสนับสนุนสินค้าที่ทางช่องได้แท็กไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ